เปิด 7 สถิติโลก ลิซ่า แบล็คพิงค์ จากเด็กน้อยคนนั้นที่ไม่มีใครสนใจ สู่ตำแหน่งราชินีเคป๊อปที่ทั่วโลกจับตามอง ผงาดขึ้นบัลลังก์ Queen of K-pop แล้วก็ว่าได้สำหรับลิซ่า แบล็คพิงค์ แต่กว่าที่สาวลิซ่าจะยืนจุดนี้เธอต้องฝ่าฟันอุปสรรค และบททดสอบนับไม่ถ้วน เราจะพาย้อนไปดูจุดเริ่มต้นและ 7 สถิติโลกของสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ ย้อนกลับไปในวัยเด็กของเด็กหญิงที่ชื่อว่าป๊อกแป๊ก สาวน้อยที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ และผลักดันตัวเองเข้าสู่เส้นทางที่ยากจะเอื้อมถึง สาวน้อยคนนี้เริ่มต้นจากจุดเล็ก ด้วยการเรียนเต้นตั้งแต่อายุ 4 ขวบ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ไปแข่งขันในโครงการ To be Number One ตั้งแต่สมัยประถม ประกวดเต้นร้องเพลงจนคว้ารางวัลมาได้มากมาย เธอขยายเส้นทางความฝันของเธอให้ใหญ่ขึ้น ด้วยการฝึกเต้นโคเวอร์ และเข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีม We Sa Cool กลุ่มเด็กน้อยที่มีความฝันแบบเดียวกัน ก่อนจะเริ่มต้นเฉิดฉายในรายการโทรทัศน์ จากรายการ LG Entertainer Thailand สามารถคว้าที่ 2 จากการแข่งขัน แต่หลังจบรายการความสามารถของเธอกลับไม่ได้ถูกตาต้องใจใครอย่างที่คิด ต่างจากเด็กชายแบมแบมหรือแบมแบม GOT7 ที่หลายคนก็รู้จักในปัจจุบันที่ถูกจับตามองจากค่ายยักษ์ใหญ่ JYP Ent เด็กหญิงป๊อกแป๊กผู้มากความสามารถที่ไม่มีใครมองเห็น ก็ไม่เคยย่อท้อต่อความฝัน ยังคงพยายามอย่างสุดความสามารถในเส้นทางของเธออย่างเงียบๆ จนถึงปี 2010 ค่าย YG Entertainment จากเกาหลีใต้ บินลัดฟ้ามาเปิดออดิชั่นที่เมืองไทย สาวน้อยคนนี้เข้าไปออดิชั่นจนสุดท้ายเธอเป็นเด็กไทยเพียงคนเดียวที่ได้กลายเป็นเด็กเทรนของค่าย YG และนี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ทำให้เธอเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น หลังจากการฝึกหัดนานกว่า 5 ปี เธอได้กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink ร่วมกับสามสาวเจนนี่ โรเซ่ จีชู ลิซ่าทำหน้าที่เป็นแรปเปอร์และเมนนักเต้น นอกจากนี้ก็เป็นศิลปินต่างชาติคนแรกในค่าย YG Entertainment ด้วย พร้อมกับเปิดตัวด้วยเพลง Whistle และ Boombayah จนคว้ารางวัล Asia Artist Award ในปีนั้น จนถึงตอนนี้หลังจากการเดบิวต์วงมาสาวๆ Blackpink ก็ยังคงสร้างปรากฏการณ์และสถิติใหม่ๆให้กับวงการเพลง K-POP อยู่เสมอ และก็เป็นอีกหนึ่งวง Girl Group ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกก็ว่าได้ หากเจาะลึกลงไปอีกสาวลิซ่า แบล็คพิงค์ล่าสุดนั้นได้ขึ้นแท่นเป็นศิลปิน K-POP ที่ครองสถิติ Guinness World Record มากที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง 7 สถิติด้วยกัน แซงหน้าไซอดีตรุ่นพี่ร่วมค่ายที่เคยทำไว้ 5 สถิติ มาดูกันว่าผลงานของลิซ่าที่ถูกบันทึกลง Guinness World Records นั้นมีอะไรบ้าง เริ่มด้วยสถิติแรก ลิซ่า แบล็คพิงค์ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นศิลปินหญิงและศิลปินเดี่ยวเคป๊อปคนแรก ที่ชนะรางวัล MTV Video Music Awards 2022 สาขา Best K-pop Video สำหรับผลงานเพลง ลาลิซ่า สถิติที่ 2 ตามด้วยสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกที่พาเพลง ลาลิซ่า คว้ารางวัลใหญ่ Best K-pop ที่งาน MTV European Music Awards 2022 สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวบลิงค์อย่างมากเลยล่ะครับ สถิติที่ 3 ศิลปินเดี่ยวที่มิวสิกวิดีโอมียอดชมสูงที่สุดภายใน 24 ชั่วโมง ทาง YouTube จากอัลบั้มโซโล่ที่ปล่อยออกมาทำให้ลิซ่าคว้าอันดับศิลปินเดี่ยวเจ้าของมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ ที่ทำยอดวิวบน YouTube มากที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรก 73.6 ล้านครั้งจากเพลง ลาลิซ่า สถิติที่ 4 ศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มิวสิกวิดีโอมียอดชมสูงสุดภายใน 24 ชั่วโมง จาก YouTube 73.6 ล้านครั้งจากเพลง ลาลิซ่า สถิติที่ 5 ศิลปิน K-POP ที่มียอดผู้ติดตามทาง Instagram มากที่สุด ปัจจุบันยอดพุ่งทะลุ 97.6 ล้าน follower แล้ว นับเป็นอันดับที่ 3 ของเอเชีย และอันดับที่ 38 ของโลก สถิติที่ 6 อัลบั้มแรกของศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มียอดสตรีมใน Spotify ถึง 1,000 ล้าน 2 บทเพลงลิซ่ายังเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มียอดสตรีมใน Spotify แตะพันล้านได้เร็วที่สุด หลังจากผลงานเพลง ลาลิซ่า Money และ SG สถิติที่ 7 ศิลปินหญิงเดี่ยว K-POP ที่ยอดสตรีม Spotify ทะลุ 1,000 ล้านได้เร็วที่สุด ล่าสุดนั้น Guinness World Records ได้ยืนยันว่าอัลบั้ม ลาลิซ่า เป็นอัลบั้มศิลปินหญิงเดี่ยว K-POP ที่มียอดสตรีมใน Spotify ถึง 1,000 ล้าน และถูกบันทึกเอาไว้เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2023 ที่ผ่านมา